ค่ะสำหรับ ช่วงที่สองนะคะวันนี้จะเป็นรายละเอียดของในเรื่องของคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านนะคะได้ฝากคำถามไว้กับ call center ของเรานะคะ ถามในรายการหมอจอยนะคะว่า รายละเอียดของวันนี้นะคะที่หมอจอยเฟ้นหาสุดๆเลยนะคะที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยถามมาในเรื่องของฝ้านะคะก็คือ คำถามแรกเลยดีกว่านะคะก็คืออายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะเริ่มสังเกตเห็นว่าที่ใบหน้านะคะเริ่มมีฝ้านะคะบริเวณโหนกแก้มนะคะจมูกหน้าผากนะคะคาง เพราะเป็นคนต้องเผชิญหน้ากับแสงแดดนะคะ ตลอดเวลานะคะบวกกับตัวเองเนี่ยเพิ่งคลอดบุตรมานะคะได้สองปีนะคะ อยากทราบว่าควรที่จะดูแลอย่างไรนะคะให้ ตัวฝ้านะคะจางลงนะคะและสารเอตาแซนตินเนี่ยจะช่วย ในเรื่องของฝ้าให้จางลงได้อย่างไรบ้างนะคะสำหรับ คุณผู้ชมที่ส่งคำถามมานะคะในเรื่องของ ฝ้าบริเวณใบหน้านะคะที่เริ่มจะสังเกตเห็นแล้วว่าเริ่มมีฝ้าสีน้ำตาลนะคะบนใบหน้าบริเวณโหนกแก้มเนี่ยแสดงให้เห็นได้ชัดนะคะว่าอาจจะไม่ได้ดูแลป้องกันในเรื่องของทาครีมกันแดดนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับแสงแดดนะคะบ่อยๆนานเข้านะคะและปัจจัยหนึ่งที่หลายๆคนควรจะยอมรับนะคะผู้หญิงเมื่อคลอดบุตรนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระเพราะว่าเกิดจากระดับฮอร์โมนในร่างกายนะคะบวกกับแสงแดดนะคะจะมากระตุ้นนะคะเม็ดสีเมลานินนะคะตรงเมลาโนไซต์นะคะทำให้กระตุ้นบริเวณ ตรง รูขุมขนนะคะบริเวณชั้นผิวนะคะทำให้เกิดฝ้าได้นะคะตรงนี้นะคะแนะนำนะคะให้ดูแลในเรื่องของเวลาเราจะเผชิญหน้ากับแสงแดดนะคะให้ทาครีมกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ นะคะสามสิบบวกบวก ขึ้นไปนะคะและก็ให้รับประทานในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆนะคะในกลุ่มของ พวกวิตามินต่างๆวิตามินซีนะคะหรือว่าสารเอตาเซนตินนะคะที่มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะและก็ปรับเปลี่ยนโครงสร้างในเม็ดสีผิวนะคะและก็ต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะหรือป้องกันแสงแดดต่างๆนะคะเพราะว่าเจ้าสารเอตาเซนตินเนี่ยแหละค่ะที่ มีคุณสมบัตินะคะไปป้องกันนะคะ สารสีส้มสารสีแดงเนี่ยจะไปเกาะอยู่ที่บริเวณผิวหนังนะคะชั้นผิวหนัง ลึกขึ้นลึกเข้าไปนะคะตรงนี้สามารถป้องกันแสงแดดนะคะได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะและตัวนี้นะคะถ้ารับประทานติดต่อกันนะคะประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนจะสังเกตได้ชัดเลยค่ะว่าฝ้านะคะบริเวณโหนกแก้มนะคะหรือบริเวณจมูกนะคะเริ่มจางลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ ในตรงนี้นะคะแนะนำนะคะให้ ใช้ควบคู่กันนะคะกับผลิตภัณฑ์นะคะที่บำรุงผิวหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นสารไวท์เทนนิ่งที่เกี่ยวกับที่ปลอดภัยนะคะพวก สารบำรุงมอยเจอไรเซอร์ต่างๆนะคะเพราะว่าผิวหน้าของเรานะคะถ้า ทิ้งไว้ให้แห้งมากๆนะคะตรงบริเวณโหนกแก้มหรือว่าบริเวณ จมูกนะคะจะทำให้เกิดในส่วนในเรื่องของฝ้าเนี่ยได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ แนะนำนะคะให้ รับประทาน ตัวแอสตาแซนตินควบคู่กับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ดูแลในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ค่ะ สำหรับคำถามต่อไปเลยดีกว่านะคะคำถามที่สองนะคะก็คืออายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ มีปัญหาในเรื่องของกระนะคะฝ้ากระนะคะแล้วก็ริ้วรอยนะคะบนใบหน้านะคะเนื่องจากตัวเองเนี่ย ได้ใช้ครีมที่มีส่วนผสมของไฮโดรควิโนนนะคะมานานแล้วนะคะพอหยุดใช้ปุ๊บนะคะทำให้เกิด ฝ้าลักษณะนะคะที่เป็นจุดดำๆนะคะดำเทานะคะแล้วก็น้ำตาลปนนะคะจะเห็นได้ชัดค่ะว่าสีผิวเนี่ย จะมีลักษณะของ จุดด่างๆขาวๆนะคะบนใบหน้าอยากทราบว่าควรจะดูแลยังไงนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ ฝ้าชนิดนี้เนี่ยเป็นฝ้าชนิดที่รักษายากพอสมควรนะคะเพราะว่า เกิดจากสารเคมีและสารพวกไฮโดรควิโนนหรือสารประหลอดต่างๆเนี่ยจะทำให้ใน ผิวของเรานะคะถูกทำลายนะคะในเรื่องของ เมลานินต่างๆเนี่ยจะถูกทำลายบริเวณนั้นนะคะจะทำให้เราสังเกตได้เห็นชัดว่าเวลาคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางที่ มีส่วนผสมของไฮโดรควิโนนหรือประหลอดนะคะหน้าเนี่ยจะขาวเร็วผิดปกตินะคะประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยก็เริ่มจะเห็นชัดเลยค่ะว่าผิวหน้าของเราเนี่ยขาวนะคะพอเราหยุดใช้นะคะเราจะเห็นได้ชัดว่าเวลาเราไปเจอแสงแดด นะคะมลภาวะมลพิษต่างๆนะคะเราจะเห็นได้ชัดว่าหน้าเราเนี่ยจะแสบ นะคะร้อนนะคะหรือว่ามีลักษณะบางลงบางลงนะคะ เวลาเราทาครีมกันแดดก็ตามนะคะก็ยังมีลักษณะในเรื่องของฝ้าขึ้นบริเวณหน้านะคะทำให้บริเวณหน้าเนี่ย อา อาจจะดูแลนะคะรักษาให้กลับมาดูดี เหมือนเดิมเนี่ยยากพอสมควรนะคะในส่วนของตรงนี้ถ้า เราอยากจะ ค่อยๆที่จะดูแลให้ในส่วนของฝ้านะคะจางลงเรื่อยๆนะคะ ให้เน้น ป้องกันนะคะในส่วนของทาครีมกันแดดเป็นประจำนะคะและ รับประทานนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เพราะว่าเราต้องบำรุงจากข้างในนะคะในส่วนของ ผลิตภัณฑ์สารเอตาเซนตินกับสารเคมาเรซานอลนะคะที่ทำงานประสานรวมกันนะคะเข้าไปลึกถึงระดับเซลล์นะคะ ด้วยอนุภาคที่ขนาดเล็กนะคะจะไปทำให้เม็ดสีนะคะบริเวณนี้นะคะ ค่อยๆฟื้นฟูนะคะผิวหน้านะคะก็จะกระจ่างใสขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะและผลบวกตรงนี้นะคะจะทำให้ ฝ้าที่อันตรายอยู่บนใบหน้าของเรานะคะเวลาเราไปเจอแสงแดดนะคะ ตรงนี้นะคะจะสามารถป้องกันแสงแดดเนี่ยได้มากกว่าเดิมนะคะถึง แปดสิบ เท่าเลยทีเดียวนะคะและในถ้าจะให้หายหรือว่าจางลงภายในระยะเวลา หนึ่งสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่า ตรงนี้เนื่องจากคุณผู้ชมเนี่ยใช้สารไฮโดรควิโนนเนี่ยมานานพอสมควรนะคะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะในส่วนของฝ้ากระเนี่ยจะค่อยๆจางลงเรื่อยๆนะคะและ แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงหน้านะคะที่ปลอดภัยนะคะโดยที่มีอย.นะคะรับประกันนะคะในส่วนของพวกสารต่างๆที่ชื่อว่าโกจินะคะหรือว่าแอสคอร์บิกนะคะหรือว่า อาบูตินในส่วนของตรงนี้นะคะถึงจะไม่ทำให้หน้าของคุณนะคะ ขาวเหมือนตอนที่คุณใช้ไฮโดรควิโนนก็ตามนะคะแต่ตรงนี้นะคะจะเสริมทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยแข็งแรงนะคะและก็กลับมา เรียกว่ากระจ่างใสได้ดีขึ้นนะคะ และก็ให้นอนหลับพักผ่อนนะคะ ให้เพียงพอด้วยนะคะเพราะว่าการที่สุขภาพดีเนี่ยเกิดขึ้นจากภายในนะคะให้ดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะคะและ เน้นย้ำเลยค่ะว่าให้หลีกเลี่ยงนะคะแสงแดดนะคะเท่าที่คุณจะหลีกเลี่ยงได้ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ให้ทาครีมกันแดดก็แล้วกันนะคะค่ะสาระวันนี้นะคะที่บอกไว้เลยนะคะว่าเคล็ดลับทำอย่างไรก็ได้นะคะไม่ให้หน้าของเรานะคะเป็นฝ้านะคะหลายๆคนอาจจะอยากทราบกันแล้วนะคะว่าเคล็ดลับอะไรบ้างนะคะที่ทำให้ผิวหน้าของเรานะคะขาวกระจ่างใสนะคะมีผิวสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะในส่วนของวันนี้นะคะ เคล็ดลับแรกเลยนะคะก็คือการเลี่ยงแสงแดดนั่นเองค่ะหลายๆคนคงอาอาจจะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเป็นคนทำงานตอนเช้าใช่ไหมคะขับรถไปทำงานหรือว่าออกไปตอนเช้าเนี่ยก็เป็นแสงแดดที่เรียกว่าไม่ได้แรงมากนะคะเพราะว่าแสงแดดที่อันตรายจริงๆนะคะอยู่ที่ประมาณ สิบโมงถึงบ่ายสี่โมงนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะหลายๆคนอาจจะลืมไปนะคะไม่ว่าจะแสงแดดหรือว่าแสงไฟ ที่เราอยู่ที่ทำงานนะคะก็เป็นเรียกว่าอันตรายที่ทำร้ายผิวเรานะคะให้เกิดฝ้ากระได้นะคะในส่วนของ การหลีกเลี่ยงแสงแดดที่หลายๆคนนะคะมีอาชีพที่ต้องทำงานกลางแสงแดดช่านะคะในส่วนของตรงนี้นะคะเรามีเคล็ดลับในการทาครีมกันแดดมาฝากคุณผู้ชมค่ะ สำหรับครีมกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ นะคะ ในสภาวะแดดปัจจุบันนี้นะคะต้อง สามสิบ พี เอ บวกบวกขึ้นไปนะคะตรงนี้นะคะให้ เน้นนะคะบริเวณที่เราจะ ประสบนะคะรับแสงแดดนะคะบริเวณโหนกแก้มนะคะจมูกนะคะหรือบริเวณหน้าผากนะคะตรงนี้นะคะให้เน้นตรงนี้นะคะตบไปนะคะประมาณรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ไอ้ตบอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะแล้วถึงจะทาแป้งนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะสองชั่วโมงหนึ่งนะคะถ้าในแต่ละวันนะคะสองชั่วโมงหนึ่งเนี่ยให้เราทาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเรา สามารถทำได้อย่างนี้นะคะเราก็จะ ลดปัจจัยเสี่ยงที่เกิด ฝ้านะคะจากมลภาวะของแสงแดดหรือ เกิดจาก ฮอร์โมนในร่างกายได้ด้วยนะคะในส่วนของตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าถ้า เราไม่ได้ทาครีมกันแดดมันจะมีผลร้ายยังไงใช่ไหมคะที่บอกนะคะฝ้าเนี่ยก็จะขึ้นได้บริเวณโหนกแก้มหรือว่าบริเวณตรงจมูกนะคะหรือฝ้าเนี่ยจะขึ้นทั่วใบหน้าเลยนะคะให้เรานะคะ เน้นในส่วนของครีมกันแดดนะคะและอันที่สองก็คือลดนะคะในเรื่องของพวกยาคุมกำเนิดนะคะหรือว่าสารเคมีต่างๆนะคะสารเคมีต่างๆหลายๆคนบอกว่าสารเคมีอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะสารเคมีที่เราจากการที่เราย้อมดัดสีผมพวกนี้นะคะสามารถตกค้างนะคะและก็เข้ามาทำลายนะคะตรงเม็ดสีนะคะเมลานินหรือว่าเมลาโนไซต์นะคะทำให้ตรงในชั้นผิวหนังนะคะก่อให้เป็นก้อนขึ้นมานะคะลักษณะผิวที่เรียบเนียนของเรานะคะก็จะเปลี่ยนไปทำให้เกิดในส่วนของ ฝ้ากระได้นะคะแล้วก็อาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียกว่า มีในเรื่องของริ้วรอยปนเข้ามานะคะในส่วนของตรงนี้นะคะให้ลดปัจจัยเสี่ยงของสารเคมีต่างๆนะคะและอันที่สามนะคะก็คือลด นะคะแล้วก็ให้ เน้นย้ำในเรื่องของผลิตภัณฑ์บำรุงหน้านะคะหลายๆคนนะคะอาจจะ ดูแลในเรื่องของอยากให้ผิวหน้าตัวเองขาวรวดเร็วนะคะเพราะว่าไม่อยากมีใบหน้าที่หมองคล้ำนะคะก็เลยไปเลือกในผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของไฮโดรควิโนนหรือว่าสเตียรอยด์นะคะตรงนี้นะคะให้เลือกใน ฉลากของอย.นะคะ ให้เห็นให้มีการรองรับของอย.นะคะหรือว่ามีการตรวจของ การแพทย์นะคะว่าปราศจากสารอันตรายเหล่านี้นะคะแล้วก็ให้เน้นในผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของพวกสมุนไพรนะคะหรือว่าโภชนะบำบัดต่างๆนะคะในส่วนของตรงนี้หรือการ ดูในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยนะคะมีการรับรองนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะและต่อไปก็คือ ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ที่ ช่วยในเรื่องของการบำรุงในร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สารอาหารต่างๆนะคะเรื่องของพวก สาร ที่มาจากธรรมชาตินะคะจากวิตามินซีนะคะและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะหรือว่าสารกลุ่มเบต้าแคโรทีนนะคะหรือว่าสารกลุ่มในเรื่องของแอสตาแซนตินนะคะหรือว่าสารที่ สกัดมาจากเม็ดเมล็ดองุ่นนะคะในส่วนของตรงนี้สามารถช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะบำรุงถึงข้างในนะคะทำให้ผิวพรรณของคุณเนี่ยรู้สึกว่าเปล่งปลั่งกระจ่างใสนะคะแล้วก็ลดป้องกันลดปัจจัยเสี่ยงนะคะแล้วก็ป้องกันให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยปราศจากฝ้ากระจุดด่างดำนะคะและผิวหน้าของคุณเนี่ยก็จะดูอ่อนเยาว์ด้วยนะคะในส่วนของ เคล็ดลับต่างๆนะคะหลายๆคนอาจจะ ขาดข้อนี้ไปไม่ได้เลยค่ะก็คือการโภชนะบำบัดหรือว่าอาหารต่างๆที่พวกเรานะคะรับประทานกันอยู่ทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะเป็นการรับประทานเช้ากลางวันเย็นนะคะให้เน้นพวกผักผลไม้นะคะไฟเบอร์นะคะ ให้มีอยู่ในมื้ออาหารแต่ละวันนะคะเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถดูแลสุขภาพนะคะของเราได้เองนะคะไม่ให้ เกิดในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าแก่ก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะเพราะเราหลายๆคนนะคะอยากมีผิวพรรณที่สดใสนะคะ และประเด็นสำคัญเลยค่ะก็คือการรับประทานน้ำนะคะเพราะว่าถ้าผิวของเรานะคะมีลักษณะของผิวแห้ง นะคะปัจจัยหนึ่งเลยนะคะถึงเราไม่ เจอแสงแดดไม่รับประทานในเรื่องของยาคุมกำเนิดหรือไม่ ใช้เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของไฮโดรควิโนนหรือปรอทก็ตามแต่เราเนี่ย เป็นคนลักษณะผิวแห้งนะคะก็สามารถเกิดในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้นะคะในตอนนี้นะคะถ้าเราดูแลตัวเองดีๆนะคะ ผิวหน้าของเราเนี่ยก็จะกระจ่างใสนะคะ ไม่มีในส่วนของฝ้ากระนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องเสียเงินแพงๆนะคะไปยิงเลเซอร์นะคะหรือว่าไปกอผิวอัญมณีต่างๆนะคะหรือว่าไปฉีดในเรื่องของสารอันตรายต่างๆเข้าสู่ร่างกายนะคะวันนี้นะคะ หมอจอยเนี่ยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะกับสาระดีๆนะคะข้อมูลต่างๆนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพนะคะความสวยความงามนะคะสามารถฝากคำถามไว้กับ call center ของเรานะคะในรายการหมอจอยมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ